สวัสดีค่ะ ลัคนาราศีกันย์นะคะ มาแล้วนะคะคลิปประจำเดือนสิงหาคม 2566 นะคะ ก็จะมาทำนายดวงให้คนลัคนาราศีกันย์เน้นดูลัคนาเป็นหลักเหมือนเดิมนะคะ ใช้ทั้งไพ่ยิปซีแล้วก็การเดินทางของดวงดาวทางโหราศาสตร์ มาช่วยในการทำนายด้วยนะคะสำหรับช่วงเดือนสิงหาคมนี้เป็นยังไงบ้างสำหรับคนลัคนาราศีกันย์นะคะ เราก็ไปดูไพ่กันก่อนเลยอันดับแรกนะคะ ลัคนาราศีกันย์นะคะแม่หมอก็หยิบไพ่ออกมาแล้วนะคะ ตามหน้าไพ่เนี่ยนะคะสำหรับคนลัคนาราศีกันย์นะคะ จะมีเรื่องของการได้เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆนะคะ อาจจะแบบว่าได้งานใหม่หรือเปล่านะคะ หรือเริ่มต้นทำกิจการใหม่ๆก็ได้เหมือนกันนะคะ ถามว่าเริ่มต้นช่วงนี้ดีไหมนะคะ ก็ยังไม่ถึงกับว่าดีนะสำหรับเดือนสิงหาคม เพราะว่าดาวหลายดวงเดินถอยหลังนะคะ ไม่ว่าจะเป็น ดาวพุธซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณเดินถอยหลังด้วยนะคะ แล้วก็มีดาวศุกร์ เดินถอยหลังนะคะ ทุกคนนะคะ รวมทั้งดาวเสาร์ ก็เดินถอยหลังด้วยนะคะ ในช่วงเดือนสิงหาคม มีดาวหลายดวงเดินถอยหลังเลยนะคะ ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของความเลทความติดขัดความล่าช้าในเรื่องของเอกสารสัญญาต่างๆด้วยนะ ส่วนคนลัคนากันนะคะ ที่ต้องระวังเพิ่มเติมคือเรื่องของคำพูดนะคะ เพราะว่าดาวพุธซึ่งเป็นดาวประจำตัวของคุณเนี่ยนะคะ เดินถอยหลังในภพวินาศนะคะคำพูดคำจานี้ระวังมากๆเลยนะคะคำพูดจะนำความเสียหายมาให้เจ้าชะตานะคะระมัดระวังด้วยนะคะ ช่วงนี้คนลัคนาราศีกันย์ จะมีเรื่องที่คุณจะต้องได้ปรับเปลี่ยนตัวเองนะคะ ปรับเปลี่ยนตัวเองในหลายๆเรื่องนะคะ หรือเริ่มต้นเปลี่ยนแปลงตัวเองในหลายๆเรื่องนั่นเองนะคะ ดาวประจำตัวเดินถอยหลังนะคะ ในภพวินาศแต่ได้มาตรฐานดาวที่ดีนะคะ แม่หมอก็มองว่านะคะ น่าจะเป็นเรื่องของการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเองอะไรบางอย่างของคุณนะคะสำหรับคนลัคนาราศีกันย์นะคะ ไพ่หนึ่งไม้เท้าเป็นไพ่ประจำตัวนะคะ ก็เรียกว่า อาจจะมีการเริ่มต้นนะคะ เปลี่ยนแปลงตัวเอง เปลี่ยนแปลงบุคลิกภาพ เปลี่ยนแปลงนิสัย หรือเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างก็ได้เช่นกันนะคะ ในส่วนของการงานนะคะ ในส่วนของการงานนั้นนะคะ รู้สึกคนลัคนาราศีกันย์นะคะ มีความคิดที่จะเริ่มต้นอะไรบางสิ่งบางอย่าง แต่ก็ยังไม่ได้เป็นเรียกว่าเป็นสิ่งที่แบบจะเป็นไปด้วยดี 100% นักนะคะ เพราะตำแหน่งของไพ่การงานของคุณเป็นไพ่สี่ถ้วยนะคะ ช่วงนี้อาจจะยังแบบเลือกไม่ถูกว่าจะทำสิ่งไหนก่อนอะไรประมาณนี้นะคะสำหรับคนลัคนาราศีกันย์นะคะ ก็ค่อยๆคิดค่อยๆทำค่อยๆเริ่มนะคะ ในเรื่องของการงานนะคะสำหรับคนกันนะคะ ดาวการงานของคุณตอนนี้อยู่ภพวินาศนะคะ แล้วก็ดาวประจำตัวอยู่ภพวินาศด้วยนะคะ ในช่วงเดือนนี้คุณอาจจะได้กลับไปสะสางงานเก่าๆนะคะ กลับไปสะสางงานเก่าๆ ส่วนการจะเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆ ก็น่าจะเริ่มไปตั้งแต่วันที่ ช่วงหลังเดือนสิงหาเป็นต้นไปค่ะนะคะ ถ้าใครที่จะ คิดทำอะไรใหม่ๆนะคะ แต่ปีนี้สำหรับคนลัคนาราศีกันนะคะ การลงทุนใหญ่ไม่เหมาะนะคะ เพราะว่าปีนี้ดาวพฤหัสของคุณตกภพมรณะนะคะ ปีหน้าถามว่าโอเคไหม ปีหน้าก็ยังเหนื่อยนะสำหรับคนลัคนาราศีกันนะคะ เพราะว่าปีหน้าถึงแม้ดาวพฤหัสจะเข้าภพที่ดี แต่ว่าปีหน้าของคุณจะมีดาวราหูเล็งลัคนานะคะ ถ้าใครไม่กลัวความเหน็ดเหนื่อยก็ได้นะคะทำได้เลยนะคะ ปีหน้าคุณจะได้ดีลงานกับคนที่เป็นคนจีนน่ะเยอะนะคะ เอเชียทางจีนแบบนี้นะเยอะนะคะ เพราะว่าดาวราหู จะเล็งลัคนาคุณนะคะ ดังนั้นในปีหน้านะคะ ไม่ใช่ปีหน้าสิ ตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคมเป็นต้นไปที่ดาวราหูย้ายเข้าสู่ราศีมีนเล็งลัคนาคุณเนี่ยนะคะ คุณอาจจะได้แบบว่าได้ติดต่อประสานงานหรือว่ามีการ ทำมาค้าขายกับคนเอเชียคนจีนเยอะขึ้นนะคะ ตั้งแต่ 17 ตุลาคมเป็นต้นไป แต่ มันจะนำมาซึ่งปัญหาอุปสรรค ถ้าคุณไม่กลัวเรื่องปัญหาอุปสรรค คุณก็ทำไปได้เลยนะคะ ในส่วนของตรงนี้ เพราะว่าดาวราหูมาจากภพอริค่ะนะคะมันเข้าเกณฑ์พินทุบาทนะทุกคน สำหรับราหูเล็งลัคนาเป็นเกณฑ์พินทุบาทนะคะ ของคุณพินทุบาทแท้ด้วยนะคะ เพราะว่ามาจากภพอริภพที่เสียนะคะ แต่ว่าในปีหน้านะคะ ในปีหน้าวันที่ 30 เมษายนดาวพฤหัสจะย้ายราศีนะคะ ก็เรียกว่า ในช่วงที่อันตรายของคุณจะอยู่ในช่วงตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาไปจนถึง 30 เมษายนนะ ปีหน้านะคะ ช่วงนี้คุณต้องมีสติให้เยอะๆนะคะ จะคิดจะทำอะไรเนี่ย โดยเฉพาะเรื่องของความรักความสัมพันธ์เนี่ย ใช้ความอดทนใช้สติให้มากๆนะคะ ส่วนพอหลังวันที่ 30 เมษายนไปแล้วนะคะ ก็เรียกว่าความคิดความอ่านการตัดสินใจอะไรบางอย่างของคุณก็จะเป็นเหตุเป็นผลมากขึ้นนะคะ แต่ช่วงอันตรายคือ 17 ตุลา 2566 ไปจนถึง 30 เมษายน 2567 เป็นช่วงที่คุณระวังเรื่องของความคิดนะคะ ไปหลงผิดไปมัวเมาได้ในช่วงนี้นะคะสำหรับคนกันนะคะ หลัง 30 เมษายนนะคะ คนกันนะคะ ดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นดาวในภพพันธุนะคะ บ้านรถที่ดินคุณแม่ของคุณนะคะ แล้วก็เป็นอีกเจ้าเรือนหนึ่งก็คือภพปัตตนินะคะ เขาจะย้ายราศีนะคะ เข้าสู่ภพสุภะนะคะ เรียกว่า น่าจะดีขึ้นนะคะ น่าจะดีขึ้นในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างที่เกี่ยวกับคุณแม่ เกี่ยวกับบ้านรถที่ดิน หรือว่าใครที่มีปัญหาเกี่ยวข้องกับสุขภาพของคุณแม่นะคะ ปีหน้าคุณแม่ก็อาจจะสุขภาพดีขึ้นนะคะสำหรับคนลัคนาราศีกันนะคะ แต่ความรักนี่ แม่หมอขอบอกไว้เลยว่ายังต้องระมัดระวังอยู่นะคะ เพราะว่า คุณมีราหูเล็งในภพปัตตนินะคะ แต่ว่าดาวปัตตนิของคุณนั้นนะคะ อยู่ที่ภพสุภะไง แม่หมอว่ามันยังพอโอเคอยู่นะมันยังพอแก้ปัญหาไปได้อยู่นะคะ ดังนั้นแล้วนะคะดังนั้นแล้วสำหรับคนลัคนาราศีกันย์ถ้ามองในภาพรวมของปีหน้าแม่หมอว่าคนรักของคุณอาจจะเรียกว่าเป็นคนมีชื่อเสียงนะในปีหน้าเป็นคนมีชื่อเสียงว่าเป็นคนคนมีคู่คนรักก็อาจจะแบบ เป็นคนที่แบบ ต่างถิ่นแดนไกลอะไรประมาณนี้นะคะหรือว่า คนที่มีแฟนมีคู่อาจจะอยู่ห่างไกลกันก็ได้เหมือนกันนะคะ ก็เรียกว่าประคับประคองเรื่องของความสัมพันธ์ดีๆนะปีหน้านะคะ จริงๆปัตตานีของคุณนะเขาเข้าไปอยู่ภพที่ดีนะ เข้าไปอยู่ภพที่ดีเพียงแต่ว่ามีราหูมาทับภพปัตตานีนี่แหละนะคะ ก็เรียกว่ามีสตินะในปีหน้าคนกันนะคะก็ ปีนี้ไม่ค่อยดีแต่ปีหน้าแม่หมอว่ามันดีขึ้นอยู่นะเพียงแต่ว่าใช้สตินิดนึงนะคะแต่ความรักเนี่ยประคับประคองนะคะ การงาน เนี่ยนะคะสำหรับคนลัคนาราศีกันก็คือดาวพุธต้องดูดาวพุธนะคะช่วงเดือนนี้ดาวพุธแม่หมอบอกแล้วว่าดาวพุธเข้าสู่ ภพวินาศนะคะภพวินาศแต่ว่าได้มาตรฐานดาวที่ดีนะคะ เป็นอุจจาวิราชราชาโชคแล้วก็มหาจักรนะคะ บางคนบางท่านทำงานอยู่เบื้องหลังเป็นที่ปรึกษาหรือเปล่าเป็นหมอดงหมอดูหรือเปล่านะคะมีความเป็นไปได้นะคะสำหรับคนลัคนาราศีกันนะคะเพราะว่าจากหน้าไพ่ของแม่หมอเนี่ยคุณได้ไพ่ประกบหน้าเป็นไพ่คิงถือถ้วยนะคะเรียกว่าไพ่ใบนี้หมายถึงสื่อในเรื่องของ คนที่เรียกว่าคอยเป็นที่ปรึกษาให้กับคนอื่นคอยช่วยเหลือคนอื่นอะไรประมาณนี้นะคะไพ่ใบนี้ถือว่าดีนะคะไพ่ประกบหน้าแบบนี้นะคะ ก็เรียกว่าถึงแม้ว่าดาวจะอยู่ในภพวินาศแต่ได้มาตรฐานดาวที่ดีนะคะ แต่ช่วงนี้ก็เดินถอยหลังอยู่นะคะอาจจะถอยหลังไปแก้ไขปัญหาอะไรหรือเปล่านะสำหรับตัวของคนลัคนาราศีกันนะคะ แล้วก็ในส่วนของเพื่อนฝูงนะคะช่วงนี้เพื่อนฝูงเป็นยังไงบ้างนะคะในเดือนสิงหาคมนะคะ ดาวอังคารเป็นดาวในภพสหัชชะสังคมเพื่อนฝูงของคุณนะคะแล้วก็เป็นอีกหนึ่งเจ้าเรือนคือภพมรณะนะคะ ตอนนี้ดาวอังคารนะคะเรียกว่าอยู่ภพวินาศเหมือนกันนะคะอยู่ภพวินาศแต่เดี๋ยว18สิงหาคมเนี่ยดาวอังคารจะย้ายทับลัคนาคุณนะคะ ก็จะมีความกล้าแข็งขยันมากขึ้นค่ะดาวอังคารทับลัคนานะคะกล้าคิดกล้าทำกล้าลงทุนนะคะแต่ดาวมาจากภพมรณะด้วยก็ต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพนะคะสหัชชะทับ ลัคนาหลัง18สิงหาเพื่อนจะเดินทางมาหาอาจจะเป็นเพื่อนต่างถิ่นแดนไกลได้เหมือนกันสำหรับคนลัคนาราศีกันนะคะแล้วก็วันที่18สิงหาคมวันเดียวกันเลยนะคะดาวที่จะย้ายราศีนะคะย้ายจากราศีกรกฎเข้าสู่ราศีสิงห์เข้าบ้านตัวเองดาววินาศเข้าบ้านเป็นเกษตรนะคะก็ไม่ไปทำลายเรือนอื่นนะคะก็ถามว่าดีไหมสำหรับคนลัคนาราศีกันแม่หมอก็มองว่าดีนะคะแม่หมอก็มองว่าดีแต่ว่า ดาวอาทิตย์ก็ ไปทับตนุลักษณ์เดิมของคุณที่อยู่ในราศีสิงห์เหมือนกันนะคะแต่ไม่เป็นไรนะเพราะว่าดาวคู่นี้ไม่ใช่ดาวคู่ศัตรูกันนะคะดาวคู่นี้เขาเรียกดาวคู่วิชาการนะคะแต่อยู่ในภพวินาศแม่หมอก็มองว่าคนลัคนาราศีกันนะคะอาจจะมีเรื่องของการทำงานอะไรบางอย่างอยู่ลับๆนะคะแต่เป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการใช้คำพูดหรือว่าการ ให้คำปรึกษากับบุคคลอื่นก็ได้เหมือนกันนะคะอาทิตย์เข้าบ้านตัวเองก็ดีในเรื่องของ ดาวในภพเรือนที่เสียไม่ไปทำลายเรือนอื่นนะคะแต่ว่าข้อเสียอีกอย่างหนึ่งของอาทิตย์เข้าภพวินาศก็คือเสียในเรื่องของดาวนะคะก็ระวังการถูกติฉินนินทาการเสื่อมเสียชื่อเสียงได้เหมือนกันสำหรับคนกันนะคะ ในส่วนของดาวศุกร์ที่โคจรในช่วงนี้นะคะดาวศุกร์ตอนนี้นะคะ เรียกว่าเป็นดาวในภพของกดุมภะการเงินของคุณแล้วก็เป็นดาวในภพสุภะนะคะตอนนี้ดาวศุกร์โคจรอยู่ที่ราศีสิงห์นะคะ โคจรอยู่ที่ราศีสิงห์ เรียกว่าอยู่ภพวินาศเหมือนกันนะคะอยู่ภพวินาศอีกแล้วนะคะสำหรับคนลัคนาราศีกันนะคะการเงินบางอย่างของคุณอาจจะแบบว่าได้มาแบบลับๆก็ได้นะคะ ช่วงนี้รายจ่ายก็อาจจะเยอะเหมือนกันนะสำหรับคนลัคนาราศีกันระวังเสียเงินก้อนใหญ่ด้วยเหมือนกันเพราะว่าขึ้นไพ่แฮงแมนนะคะ ก็ระวังเรื่องของการเสียเงินเสียทองด้วยเหมือนกันนะคะแต่พอหลังวันที่ 27 สิงหาคมดาวศุกร์เนี่ยจะย้ายถอยหลังนะถอยหลังเข้าสู่ภพลาภะนะคะบางคนบางท่านนะคะก็อาจจะมีโชคลาภเก่าๆนะคะหรือว่าได้โชคลาภจากเรื่องของ การงานเก่าๆก็ได้นะคะหรือว่าลูกค้าเก่าๆก็ได้นะสำหรับคนลัคนาราศีกันนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้สำหรับคนกันนะคะบุตรบริวารเป็นยังไงบ้างนะคะบุตรบริวารช่วงนี้นะคะ เป็นไพ่พระราชาถือดาบนะคะทุกคน ใครที่มีบุตรบริวารลูกหลานช่วงนี้สอบอาจจะสอบติดตำรวจสอบติดทหารนะคะในช่วงนี้นะคะแต่ว่าเขาจะมีความมั่นใจในตัวเองหรือว่าเป็นตัวของตัวเองสูงนะในช่วงนี้สำหรับบุตรบริวารของคุณนะคะ หรือว่าใครที่รับลูกน้องเข้ามาในช่วงนี้คุณจะเจอลูกน้องที่แบบว่าบางคนบางท่านแบบ อาจจะเป็นเคยเป็นทหารเคยเป็นตำรวจมาก่อนก็ได้นะในช่วงนี้นะคะจะเป็นลักษณะนั้นนะคะ สำหรับหน้าไพ่ของคุณนะคะปัญหาอุปสรรคก็คือไพ่สามไม้เท้านะคะ สามไม้เท้ามันคือไพ่ของการรอคอยค่ะ รอคอย feedback บางอย่างอะไรบางอย่างของคุณนะคะก็ไม่ทราบว่ารออะไรเหมือนกันนะคะสำหรับคนลัคนาราศีกันนะคะ อาจจะรอช่วงเวลาดีๆหรือเปล่านะคะจิตใจของคุณเป็นไพ่พระราชาถือเหรียญนะคะ พระราชาถือเหรียญนี่ก็เรียกว่าเป็นคนค่อนข้างใจกว้างใจบุญนะคะช่วงนี้อาจจะเสียเงินไปเรื่องของการทำบุญช่วยเหลือคนอื่นเยอะเหมือนกัน สำหรับคนลัคนาราศีกันนะคะไพ่สรุปเป็นแฮงแมนนะคะแฮงแมนนี่ก็ระวังเรื่องของสุขภาพนะ สุขภาพคิดมากคิดเยอะนะคะ กลืนไม่เข้าคายไม่ออกนะคะหรือว่า เรื่องของ ใครที่เป็นคนลัคนาราศีกันที่เป็นท่านหญิงระวังเรื่องของมดลูกนะคะระวังโรคเกี่ยวกับขานะคะระวังเรื่องของการปวดหัวไมเกรนอะไรประมาณนี้เหมือนกันนะคะ ต้องระวังเรื่องของสุขภาพในช่วงเดือนสิงหาคมนะคนกันนะคะ การเงินก็ ต้องระมัดระวังเหมือนกันนะคะรัดกุมนิดนึงเรื่องของการเงินนะคะในส่วนความรักความสัมพันธ์นะคะถ้าเป็นคนโสดช่วงนี้นะคะไปเจอใครในช่วงนี้นะคะ รู้สึกว่า มันจะเป็นลักษณะแบบว่าเขาจะค่อนข้างช่างเลือกเลือกมากเลือกเยอะหรือบางทีคุณอยากให้เขาเลือกเราคุณก็อาจจะไป ทำการเปลี่ยนแปลงตัวเองให้เป็นไปตามที่เขาชอบอะไรประมาณนี้เหมือนกันนะสำหรับคนโสดนะคะ ก็ยังไม่ใช่ช่วงเวลาที่ดีในเรื่องของความสัมพันธ์นะในช่วงเดือนนี้สำหรับคนโสดเพราะว่า บรรดาดาวศุกร์เนี่ยก็ถอยหลังนะคะแล้วถอยหลังเข้าภพวินาศด้วยอยู่ในภพวินาศด้วยนะคะแล้วก็ ดาวปัตตนิคนรักคู่ครองของคุณในช่วงนี้ เขาอยู่ในภพมรณะด้วยค่ะนะคะสำหรับคนลัคนาราศีกันก็จะบอกว่า ถ้าปัตตนิมรณะ1ระวังสุขภาพของคนรักคู่ครอง2อาจเจอพ่อม่ายแม่ม่ายได้นะคะ3เป็นคนต่างถิ่นแดนไกลนะคะจะเป็นลักษณะนี้ไม่งั้นก็เป็นคนที่ทำงานที่เกี่ยวข้องกับหมอแพทย์พยาบาลงานที่เกี่ยวข้องกับความเป็นความตายของคนก็ได้เหมือนกันนะคะงานประกันพงกับประกันภัยนี้ก็ได้นะคะสำหรับคนโสดที่มีโอกาสเจอจะเจอลักษณะเนี้ยนะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้คนโสดส่วนคนมีคู่ระวังเรื่องของปัญหาความสัมพันธ์นะคะ ปีนี้กับปีหน้านะคะ คือต้องระวังอะนะคะแม่หมอว่าปีนี้แย่กว่าปีหน้านะ เพราะว่าปีนี้พฤหัสไม่คุมโทษคุมภัยอะ สติสตังอะไรบางอย่างมันจะไม่ค่อยเป็นเหตุเป็นผลเท่าไหร่นะคะแม่หมอก็เลยบอกว่าปีนี้แม่หมอว่า ไม่โอเคสำหรับคนลัคนาราศีกันแต่ปีหน้านะคะถึงแม้ดาวราหูจะเล็งรักแต่มีดาวพฤหัสคุมโทษคุมภัยนะคะดังนั้นแม่หมอว่าคุณน่าจะมีสติมากกว่านี้นะคะในปีหน้านะคะแต่ว่าก็ระวังดาวราหูเหมือนกันนะคะ คือดาวราหูถึงแม้ว่าจะเข้ามาเล็งลัคนาแต่เขาอยู่ในเรือนปัตตนิซึ่งเป็นเรือนของดาวพฤหัส แล้วในปีหน้านี้ดาวพฤหัสอยู่ในภพสุภะนะคะชิ่งสองมันดีแม่หมอก็เลยมองว่ามันน่าจะดีปีหน้ามันน่าจะดีกว่าปีนี้นะคะก็ รอติดตามว่าจะเป็นอย่างที่แม่หมอทำนายหรือเปล่านะคะ ก็ช่วงอันตรายคือ17ตุลา2566ถึง30เมษายน2567นะทุกคนต้องมีสติมากๆในช่วงนี้ โดยเฉพาะเรื่องของความรักความสัมพันธ์ของคนกันนะคะก็จะเป็นประมาณนี้นะคะคนมีคู่คนมีแฟนเนี่ยระวังมีปัญหาความรักนะคะ ปีนี้นะคะช่วงที่อันตรายที่แม่หมอบอกไปเลยนะคะคือถ้าทะเลาะขัดแย้งกันอะไรกันเนี่ยค่ะขอให้เงียบนะขอให้เงียบๆหรือว่าอยู่ห่างๆกันจะดีที่สุดนะคะถ้าใครที่มีปัญหาเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะพยายามใช้สติใช้ความอดทนนะคะให้มากที่สุดเราก็จะผ่านอุปสรรคปัญหาไปได้นะคะ สำหรับคนลัคนากันนะคะชีวิตเหมือนพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกนะสำหรับคนลัคนาราศีกันนะคะแต่ว่า ถ้าดูตามมุมดาวแล้วนะคะ สิ่งดีๆก็ยังรอคุณอยู่นะคะ ก็ต้องอดทนนิดนึงนะสำหรับคนกันนะคะสำหรับภาพรวมในเดือนนี้แม่หมอก็มองว่า ยังไม่ถึงกับแย่มาก เพียงแต่ว่ามันจะมีปัญหาติดขัดความเลทความล่าช้า หรือว่าความทุกข์อกทุกข์ใจอยู่นะคะ เพราะว่ามันมีเดี๋ยวมันจะมีดาววินาศทับลัคนาคุณนะคะ ดังนั้นก็อย่าไปคิดมากคิดเยอะ บางเรื่องปล่อยวางได้ก็ปล่อยวางนะสำหรับคนกัน เพราะว่าไพ่แวดล้อมยังไม่ถึงกับเสียมาก มันไม่ได้เสีย มันมีไพ่ที่ดีอยู่นะคะ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็โอเคอยู่นะคะ ก็เรียกว่าอย่าไปคิดมากคิดเยอะนะคะ เมื่อเจอปัญหาอุปสรรคเราก็ต้องแก้ปัญหาและผ่านมันไปให้ได้นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้กับทุกคนทุกท่านนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวแม่หมอก็ต้องขอลาไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนะคะ ถ้าใครชอบคลิปของแม่หมอก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ วันนี้แม่หมอขอลาไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ